โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่โรงงานผลิตมิสไซล์ของรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 11 สิงหาคม 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานโดยอ้างอิงตามการรายงานจากชาวบ้านในท้องถิ่น ในพื้นที่เขตจังหวัดนิชนีนอฟโกรอดประเทศรัสเซียว่า ในช่วงเช้าของวันนี้ มีเสียงอากาศยานไร้คนขับพุ่งทะยานเข้าไปยังโรงงานแห่งหนึ่ง ในเขตจังหวัดนิชนีนอฟโกรอด ระหว่างที่ชาวบ้านได้ยินเสียงของอากาศยานไร้คนขับพุ่งทะยานเข้าไปใกล้ๆกับโรงงานแห่งหนึ่ง ชาวบ้านจึงได้บันทึกคลิปภาพเหตุการณ์เอาไว้ เสียงของมันได้ยินอย่างชัดเจน หลังจากที่อากาศยานไร้คนขับพุ่งทะยานเข้าไปใกล้โรงงาน มันก็เร่งความเร็ว พุ่งทะยานกระทบกับพื้นที่บางแห่งในโรงงาน จากนั้นก็เกิดการระเบิดภายในพื้นที่โรงงาน ล่าสุดตามการรายงานจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครน ได้ออกมารายงานยืนยันว่านี่เป็นผลงานของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครน ในภารกิจการเข้าโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซีย และพื้นที่ที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครน หรืออากาศยานไร้คนขับพุ่งทะยานเข้าใส่ ภายในเขตโรงงานในนิชนีนอฟโกรอดนั้น โรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานที่มีการผลิตมิสไซล์รุ่น KH-101 และ KH-32 ซึ่งเป็นครูซมิสไซล์ยังไม่มีการรายงานผลกระทบหรือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ ตามภาพที่แหล่งข่าวชาวบ้านได้นำเสนอจะสังเกตเห็นได้ว่า การที่เกิดไฟลุกไหม้ภายในพื้นที่บางส่วนของโรงงานนั้น ก็อาจจะทำให้จุดสำคัญภายในโรงงานได้รับความเสียหายก็เป็นไปได้ครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเกินระหว่างวันที่ 10 และ 11 สิงหาคม 2025 ยูเครนได้ส่งโดรนคามิกาเซ่จำนวนหลายลำครับ เพื่อเข้าไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญทางทหารในรัสเซียรวมทั้งในพื้นที่ยึดครองแหลมไครเมียด้วย ในขณะที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานไปก็คาดว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียก็คงจะมีการยิงสกัดกั้นครับ มีโดรนบางลำพุ่งทะยานเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย แต่อีกส่วนหนึ่งก็ถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียสกัดกั้นเอาไว้สำหรับโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนที่พุ่งทะยานเข้าไปยังโรงงานผลิตมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียในช่วงเช้านี้ จุดที่โรงงานตั้งอยู่กับชายแดนรัสเซียยูเครนอยู่ห่างกันประมาณ 800 กว่ากิโลเมตร นี่เป็นจังหวะที่โดรนคามิกาเซ่พุ่งทะยานเข้าใส่โรงงานผลิตมิสไซล์ในนิชนีนอฟโกรอดในช่วงเช้านี้ครับ กลุ่มควันสีดำสีเทาได้พวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าหลังจากเกิดการระเบิดภายในโรงงาน ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตียูเครนจำนวน 71 ลำ หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้จำนวน 59 ลำ การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ปี 2022 จนถึงเช้าวันนี้ 11 สิงหาคมปี 2025 ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า 164,240 นาย เสียกำลังพลเพิ่มเมื่อวานนี้ 1,000 นาย เป็นจำนวนของทหารรัสเซียที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บในระหว่างที่มีการสู้รบกัน รถถังถูกทำลาย 11,093 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 4 คัน รถเกราะถูกทำลาย 23,114 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 7 คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย 31,380 กระบอก ถูกทำลายเพิ่ม 37 กระบอก เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง MLRS ถูกทำลาย 1,462 ถูกทำลายเพิ่ม 2 ระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกทำลาย 1,204 เครื่องบินรบรุ่นต่างๆถูกทำลาย 421 ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆถูกทำลาย 340 ลำ โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลาย 50,646 ลำ ถูกทำลายเพิ่ม 191 ลำ ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย 3,556 ลูก เรือรบถูกทำลาย 28 ลำ เรือดำน้ำถูกทำลาย 1 ลำ รถบรรทุกน้ำมันถูกทำลาย 58,113 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 131 คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย 3,936 ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน พื้นที่การสู้รบในเขตจังหวัดซัปโปริเซียประเทศยูเครน แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่ากองทัพรัสเซียได้มีการเพิ่มกำลังพลรวมทั้งยุทโธปกรณ์ทางทหารเข้าไปยังพื้นที่ออริคีฟและหุ่นใหญ่ปอ ตามการรายงานได้บอกว่าเป็นการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ทางทหารสำหรับทหารพลร่มของกองทัพรัสเซียที่เสริมเข้าไปในพื้นที่จังหวัดซัปโปริเซีย การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ